หนึ่งคอนเทนต์มาแรงตอนนี้หนีไม่พ้น Google Maps ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับชอบคอนเทนต์นี้เพราะมันสามารถย้อนกลับเวลาให้ทุกคนกลับไปเห็นบ้านหรือที่ที่เราเคยอยู่ห้าปีหรือสิบปีย้อนหลังมันรู้สึกว่าสำหรับผมเป็นอีกความฝันหนึ่งที่เราเคยอยู่ที่ที่หนึ่งพอโตมาเนี่ยมันทำให้ไม่มีโอกาสได้กลับไปและพอผมกลับมาเจอคอนเทนต์เนี้ยถ้าเอาตามความรู้สึกของผมและชีวิตของผมคือสิบปีพอดีที่มันสามารถจะดูได้ถ้ามันเลยสิบปีไปผมไม่รู้ว่ามันจะดูได้ไหมแต่ว่าสำหรับคอนเทนต์เนี้ยดูรีวิวมามันประมาณสิบปีได้ที่จะย้อนกลับไปดูเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูว่าที่ที่ผมเคยอยู่และจังหวัดที่ผมเคยอยู่เป็นที่ไหนมาเดี๋ยวเราเข้าไปที่ Google Map เออแล้วก็จะเป็น ค้นหาที่อยู่นะครับ ผมก็จะ ลงแยกเอาจริงๆผม ผมอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในผมจะลงแยก แยกไฟแดง อำเภอหนองกี่ หนองกี่ อ่าปุ๊บ มันก็จะมาเนี่ยมันก็จะมาตรงนี้เลยครับ แล้วก็เราแล้วเราซูมซูมลงไปหน่อย ถ้าเป็นคนพื้นที่มันจะรู้ว่า เราควรจะไปฝั่งไหนเพราะว่าเห็นไหม มัน มันอะไรไม่รู้อ่ะถ้าไม่ใช่คนพื้นที่คงไม่รู้ว่ามันอยู่จุดไหนแล้วมันควรจะไปที่ไหนครับ แต่ตรงเนี้ยผม ผมรู้ว่าไฟแดงตรงนี้มันที่ที่ผมอยู่มันก็ต้องตรงไปฝั่งนี้นะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะผ่านสวนสาธารณะนี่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 เดี๋ยวผมซูมให้ดู ไอ้ตรงเนี้ยเป็นสวน นี่นี่นี่ไอ้ตรงแดงๆเนี่ยเป็นสวนสาธารณะ บ้านผมอยู่ เอาจริงๆเป็นบ้านเช่านะครับผมไป ทำ ธุรกิจกับแม่นะครับแล้วก็ได้ปิดตัวลง เดี๋ยวผมขอ ขอดูสักครู่นะครับว่ามันอยู่ตรงไหน อ่าเดี๋ยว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  ก๋วยเตี๋ยวเรือซิ่งใช่ไหมวะ อ่าอินดี้อ๋อนี่นี่นี่ผมว่าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะจิ้มนะครับ จิ้มปักหมุดลงไปแล้วก็ จิ้มที่ภาพตรงนี้ แล้วก็ จะอยู่ตรง นี้นะครับเนี่ยเจอแล้ว โอ้โหอันนี้คือ น่าจะประมาณสองปีที่ผ่านนะครับนี่นี่เห็นไหมมันขึ้นอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ อ่ะระบบรวนนิดหน่อยนะครับ อ่ะ ภาพนี้จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกเจ็ด หกแปด ก็จะสองปี ถอยหลังนะครับ และตรงนี้คือที่ผมเคยอยู่นะ โอ้ดูสภาพแบบ มันก็เปลี่ยนไปเยอะนะ ดูรอบๆ แล้วก็เดี๋ยวถัดกลับไป ปี ปีสองห้าหกห้า สองห้าหกห้า อ่า ก็ยัง ยังร้างเหมือนเดิมนะครับ จริงๆตรงนี้มันเป็นบ้าน บ้านเช่านี่แหละ แต่ผมไม่รู้ว่าก่อนที่ผมไปอยู่มันเป็นบ้านคนไหมหรือยังไง หรือมันมาเช่าต่อ นี่นะฮะ ก็ ก็ยังไม่ติดป้ายนะ พอย้อนกลับไปอีกสัก สองพันหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ ก็ยังร้างอยู่นะครับ อาจจะมีร้านค้ามาลงข้างๆนิดหน่อย แล้วก็มีใครมาขายกล้วยทอด กล้วยทอดสูตรโบราณ ยี่สิบบาท เออ อันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็เราย้อนกลับไปดูอีก สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย อันนี้คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปีนี้เป็น สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบปีได้ อันนี้คือภาพ ถ้าผมจำได้ ตอนนี้ผมยังอยู่ตรงนั้นอยู่ เนี่ย เป็น เป็น ธุรกิจ อ่า แต่ก่อนผมขายอาหารแช่แข็งพวกปลาหมึก อ่า